ได้เวลาการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW Weather กับผมวิทิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันด้วยสภาพอากาศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านอากาศของสหรัฐออกมาคาดการณ์นะครับว่าหลังลมมรสุมของฤดูมรสุมนี้กำลังลดลงไปจะทำให้ในเดือนธันวาคมนะครับพื้นที่ที่จะเกิดภัยแล้งกลับมามีความรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดพายุไต้ฝุ่นอีกหนึ่งลูกครับ website พยากรณ์อากาศของสหรัฐ เอ็กซ์ คิว Weather รายงานนะครับว่าในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาพื้นที่ส่วนใหญ่ของอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งประสบกับสภาวะภัยแล้งครั้งใหญ่อยู่แล้วและยังมีฝนตกน้อยกว่าค่าเฉลี่ยแถมฤดูมรสุมปีนี้ยังสิ้นสุดเร็วกว่าปกติด้วยหลายพื้นที่ตั้งแต่ปากีสถานอินเดียไปจนถึงภาคกลางของเวียดนามยังคงแห้งแล้งตามปกติของฤดูหนาวที่กินเวลาหลายเดือนส่วนอากาศชื้นจะยังคงอยู่ในแถบใต้สุดของอินเดียระหว่างเดือนธันวาคมความแห้งแล้งจะยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่องในมาเลเซียอินโดนีเซียกัมพูชาไทยสิงคโปร์และพื้นที่ตอนใต้ของเมียนมาลาวเวียดนามและฟิลิปปินส์หากฤดูหนาวปีนี้มีฝนตกเล็กน้อยและในฤดูร้อนปีหน้ามีฝนน้อยกว่าปกติคาดการณ์กันว่าในอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะกินพื้นที่กว้างขวางและรุนแรงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ก็ยังขึ้นอยู่กับปรากฏการณ์เอลนิโญส่วนสถานการณ์ไต้ฝุ่นที่ยังคงน่าจับตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากกลางเดือนตุลาคมมีพายุไต้ฝุ่นพัดเข้ามาแล้วรวม สิบเก้า ลูกซุปเปอร์ไต้ฝุ่น แปด ลูกมากเป็นสองเท่าของปีก่อนนะครับโดยไต้ฝุ่นลูกที่ ยี่สิบ จะเข้ามาในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเดือนที่จะยังคงต้องน่าจับตานะครับกลับมาที่สภาพอากาศในปัจจุบันนะครับบริเวณของประเทศไทยตอนบนยังคงมีอากาศหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะมีการประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวานที่ผ่านมาครับแต่บริเวณของพื้นที่ทางกรุงเทพมหานครหรือว่าภาคกลางอาจจะยังไม่ได้สัมผัสกับความหนาวเย็นมากเท่าไหร่หมายความว่ามวลอากาศเย็นนั้นยังปกคลุมมาไม่ถึงบริเวณของภาคกลางเพราะว่ามีกำลังไม่แรงพอนะครับแต่ว่าหลังจากวันนี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่ณเวลานี้ก็จะยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องอ่อนกำลังต่อเนื่องนะครับก็จะทำให้พื้นที่ทางบริเวณของพื้นที่ทางเหนือทางอีสานนั้นอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่จะมีระลอกใหม่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับความกดอากาศสูงที่จะแผ่ลงมาปกคลุมในรอบนี้ก็จะแผ่ลงมาถึงบริเวณของพื้นที่ทางภาคกลางและพื้นที่ของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับแต่ก่อนที่จะแผ่ลงมานั้นจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับก็อาจจะทำให้เกิดสภาวะอากาศที่แปรปรวนนะครับโดยเฉพาะหลังจากที่ฝนตกแล้วครับอุณหภูมิก็จะลดลงไป สองถึงสี่ องศาเซลเซียสส่วนสภาพอากาศอุณหภูมิในช่วงของวันนี้นะครับอุณหภูมิยังคงลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณของยอดดอยนะครับหากเราไปดูแล้วพื้นที่ดอยอินทนนท์นะครับอุณหภูมิเฉลี่ยแตกต่างจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในช่วงของเวลา ห้านาฬิกาอุณหภูมิเคยอยู่ต่ำสุดก็อยู่ที่ ห้า องศาเซลเซียสในสัปดาห์นี้ขยับขึ้นมาเล็กน้อย เก้า องศาเซลเซียสส่วนบริเวณของภูเรือที่จังหวัดเลยครับอากาศยังคงเย็นต่อเนื่องครับล่าสุดวันนี้ สิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนในบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานจังหวัดนครพนมนะครับเป็นพื้นที่ที่ในช่วงนี้หลายคนเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะริมแม่น้ำโขงครับอุณหภูมิวันนี้อยู่ที่ สิบแปด องศาเซลเซียสครับเหมาะกับการท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกันหากดูแล้วนะครับแม้ว่าจะเข้าฤดูหนาวแต่ก็ยังคงมีฝนตกขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะในช่วงวันนี้ที่กลุ่มฝนนั้นก่อตัวตรงบริเวณของทางพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะครับไม่ว่าจะเป็นจันทบุรีจังหวัดตราดรวมถึงทางด้านภาคใต้นะครับที่มีฝนมากในช่วงของวันนี้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะตกไปจนถึงบริเวณของค่ำคืนวันนี้นะครับจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นช่วงฤดูมรสุมของทางภาคใต้แล้วทำให้เรือประมงนะครับต้องหยุดออกจากฝั่งครับเพราะว่ามีคลื่นสูงนะครับทำให้ในช่วงนี้ไม่เหมาะกับการเดินเรือนะครับฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในพื้นที่บริเวณของภาคใต้จากอิทธิพลของลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทำให้ชาวประมงพื้นบ้านหยุดทำการประมงครับต้องกำหนดเป็นเวลาสามเดือนนะครับแล้วก็นำเรือมาจอดไว้บนฝั่งในคลองสำโรงกว่า ยี่สิบ ลำครับสภาพคลื่นลมแรงจัดครับซัดเอาทรายขึ้นมาปิดปากคลองอีกครั้งหนึ่งครับที่เพิ่งจะเปิดปากคลองไปเมื่อช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเนื่องจากไม่กล้าจอดในทะเลกลัวคลื่นลมแรงครับซัดเรือกระแทกกับชายหาดแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ครับ และปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคตั้งแต่ช่วงค่ำวันนี้ไปจนถึงช่วง สิบเก้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับภาคเหนือยังคงมีหมอกในตอนเช้าอากาศเย็นนะครับโดยเฉพาะบริเวณของพื้นที่ยอดดอยนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ห้าองศาเซลเซียสส่วนบริเวณของกลางวันนั้นอุณหภูมินั้นจะอยู่ที่ สามสิบสอง องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดส่วนภาคอีสานครับอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งร้อยละสามสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรภาคกลางมีเมฆบางส่วนฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรียังมีฝนอยู่นะครับส่วนบริเวณของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่เฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับทะเลมีคลื่นสูงสองเมตรครับและทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER ครับ